สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบล่างนะคะ สามตัวสูตรเก่า วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักสิบ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วย สามนะคะ หลักสิบ บวก หนึ่ง หลักหน่วยนะคะ บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่ สามบวกหนึ่งนะคะ เป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามนะคะ เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้ สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะ ได้ห้า เลขที่ออกนะคะ สี่หก เข้าที่สี่นะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ สี่ หลักสิบ บวกแปด หลักหน่วย บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่ สี่บวกแปดนะคะ เป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้านะคะ ได้ยี่สิบเอ็ด เลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง ได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ สองแปด เข้าที่สองนะคะ งวดถัดมานะคะ หก บวก สี่ บวก เก้านะคะคงที่ หกบวกสี่เป็นสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าเลขเด่นตัวแรกคือเก้านะคะ เก้าบวกหนึ่งได้ ศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ เก้า สี่ เข้าที่เก้านะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะศูนย์ หลักสิบ บวกสาม หลักหน่วย บวกตามด้วยเก้าคงที่ ศูนย์บวกสามบวกเก้านะคะได้สิบสองเลขเด่นตัวแรกคือสองนะคะ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้ สี่นะคะเลขที่ออก สาม เจ็ดนะคะ เข้าที่สามหลักสิบ งวดถัดมานะคะหก บวก ศูนย์นะคะ บวกตามด้วยเก้าคงที่ หกบวกศูนย์บวกเก้านะคะเป็นสิบห้าเลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เลขที่ออก ห้า เก้า เข้าที่ห้านะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะหก บวก สามนะคะ บวกตามด้วยเก้าคงที่ หกบวกสาม เป็น เก้านะคะ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดเลขเด่นตัวแรกคือแปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ เลขที่ออกนะคะศูนย์ ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์หลักสิบ งวดถัดมานะคะหก บวก แปดนะคะ บวกตามด้วยเก้าคงที่ หกบวกแปดนะคะเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสามเลขเด่นตัวแรกคือสามนะคะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าเลขที่ออกนะคะ สาม สอง เข้าที่สามนะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สองห้าหกเจ็ด สี่นะคะ บวก สี่ บวกตามด้วยเก้าคงที่นะคะ สี่บวกสี่เป็นแปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เลขเด่นตัวแรก คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า สูตรนี้นะคะ เดินมาตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก สี่หก เนาะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ทั้งหมด เจ็ดงวดนะคะ งวดต่อไปก็เป็นงวดที่แปดนะคะ สูตรนี้ลง งวดที่ผ่านมานะคะ เป็นงวดแรกนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ